สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องวันสบายสไตล์สะวิสห์นะครับ 2-3 วันนี้ฝนตก ทุกวันเลยครับ เวลาจะไปไหนนี่ ต้องเปียก ถ้าไม่กางร่มนะครับ แต่ถ้าหากว่ากางร่มไปนี่ก็ถือว่า ไปได้นะครับ แต่ถ้าไม่กางร่มมันเปียกแน่นอน ก็ถือว่าเข้าฤดูฝน จริงๆนะครับ แต่ไม่แน่บางช่วงก็อาจจะแล้ง 2-3 วันนะครับก็แล้วแต่ บรรยากาศช่วงนี้บรรยากาศครึ้มนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่ บ้านห้วยโต้ตำบลทับปิดอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับท่านผู้ชม ขอบคุณ ทุกท่านที่ กดติดตามนะครับ วันนี้เห็นฝนแรง จะเดิน ไปในสวนปาล์มนะเดินไปในสวนปาล์มแล้วก็ไปในสวนยาง เรื่อยๆนะครับ เพื่อไปถ่ายบรรยากาศรอบๆบ้านลุงสวิสห์เนี่ยให้ท่านผู้ชมได้ชมกันตอนนี้ ลุงสวิสห์อยู่ที่บ้านนะครับเดี๋ยวก็จะออกเดินทาง เพื่อไม่เสียเวลานะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ลุย นี่คือบริเวณหลังบ้านนะครับหลังบ้านลุงสวิสห์ โอ้งามดีจริงๆหน้าฝนนี้ เขาเรียกว่าอะไรผักชีฝรั่ง ภาคใต้เขาเรียกว่าอะไรเรียกว่า สาบแดงสาบกานะครับ ดีครับหอม ใส่ต้มยำ หลังบ้านลุงสวิสห์นี่ก็จะเป็นสวนปาล์มนะ เป็นสวนปาล์ม แล้วก็ปลูกหมากแซมด้วยนะครับนู่นเห็นต้นหมาก <laughs> ปลูกไอ้นู่นก็ปลูกไอ้นี่ก็ปลูกปลูกอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็ปลูกนะครับอันนี้ภรรยาลุงสวิสห์ปลูกเนี่ย ส้มควาย ส้มควาย ตรงนี้เป็นต้นอะไร ผักเหมียง นี่ผักเหมียงนี่มีหลายภาคนะครับท่านผู้ชม ผักเหมียงผักเหมียงมีหลายต้นครับ ปลูกไว้เยอะ ลองกองก็จะได้ผลแล้ววันนั้นไปขายต้นหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าปีนี้ก็ถือว่า พวงหนึ่งไม่ดกเท่าไหร่นะครับพวงเล็ก แต่เป็นทั้งลำต้นครับ เป็นทั้งลำต้นเลย ตรงโน้นเป็นต้นทุเรียน ต้นทุเรียนต้นนี้ไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมหล่นลงมาก็เสียหมด หรือว่าหล่นเน่าๆ หล่นมาเสร็จแล้ว เสียหายหมดเลยใช้การไม่ได้นะครับขายก็ขายไม่ได้ ตรงนี้เป็นต้นเทียมลิง นี่ต้นเทียมลิง ใบมันก็เผาควายจิ้มน้ำพริกนะครับย่างควายพอเหี่ยวแล้วจิ้มน้ำพริกเลยอร่อยมากๆ เจ้าดำ ไปไหน ตามเหรอ ชอบเที่ยวป่า เจ้าสองตัวนี้ชอบเที่ยวป่านี่ผักเหมียงท่านผู้ชม ผักเหมียงหลายต้น ผักเหมียงนี่จะ มีก็จะพวกหน้าแล้งนะครับพอตื่นหน้าแล้งอย่างเงี้ยออกเยอะมากเลย กินไม่ทันแล้วครับนี่ ยอดอ่อนๆ วันนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวบริเวณหลังบ้าน เดี๋ยวเดินออกไปสักกิโลหนึ่งก็พอ นี่ส้มควาย อันนี้เป็นต้นปาล์ม ลองกอง พวงไม่ใหญ่นะครับปีนี้ มาลองกองมาลองกอง บักพร้าว บริเวณนี้ผักเหมียงมีเยอะครับท่านผู้ชม ผักเหมียงนี่เวลา เอายอดไป แกงเลียงนะครับก็ใส่ไข่ลงไป แกงเลียงซดน้ำอร่อยมากครับหรือว่าจะไปต้มกะทิใส่มะพร้าว แล้วก็ใส่กุ้งนะครับโอ้โห สด ลืมบ้านเลขที่เลยครับท่านผู้ชม <laughs> อันนี้ก็ถือว่านี่ปลูกไอ้ลุงสวิทย์ปลูกไอ้นู่นไว้ แซมไว้ ต้นทุเรียน ต้นทุเรียน ไม้ไผ่ ไผ่ไม้รวกลุงสวิทย์เอามาจากกาญจนบุรีนี่ปลูกไว้ ลำก็ได้ใช้ประโยชน์เยอะแยะมากมายนะครับ ทำราวตากผ้าทำไม้ปัก ผลไม้ พาไปทำหลังคาหนำ ขนำนะครับก็ทำได้ ถือว่าประโยชน์ใช้สอยมากมายครับท่านผู้ชม ตรงนี้ปลูกไว้หลายกอนะครับ 3-4 กอ กอนี้ก็ตายเกือบหมดเลยครับนี่ ไม้ไผ่นี่มันหมดอายุเหมือนกันนะไม้ไผ่รวกนี่ หลายปีแล้ว แต่มันร่มด้วยนี่ออกหน่อแล้วนี่ มีหน่อขึ้นแล้ว เอา บินขนาดนี้ต้องไปเผาไฟครับท่านผู้ชมเผาไฟแล้วก็ปลาไปต้ม เอาปลาไปต้ม ให้สุกเสร็จแล้วก็ทำน้ำพริกจิ้ม สุดยอดครับ นี่บริเวณหลังบ้านลุงสวิทย์นะครับเนี่ย อันนี้ก็ทางบรรทุกเวลาวิ่งบรรทุกปาล์ม ลุงสวิทย์เดินทุกวันแหละครับทางนี้ลื่นหมดแล้วนี่ ส่วนมากจะเดินแล้วก็ใช้รถยนต์บ้าง แล้วแต่ภารกิจบรรทุกปาล์มก็ใช้รถยนต์ ภารกิจเล็กๆก็ใช้มอเตอร์ไซค์ <laughs> ทาง ไป ขนำเรียน ทางไปขนำ ปาล์ม ตรงนี้ก็เป็นทางไปอีก ไปสวน ปาล์ม ก็อยู่ด้านหน้า สวนปาล์มที่เห็นทางด้านนู้นยังเล็กๆอยู่นะครับ3 ปี ปาล์ม3 ปี เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูหน่อย ว่าแดดออกอย่างนี้คงจะหมองๆไปนะครับไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวฝนก็มา นี่ก็พาท่านผู้ชมเดินเล่น บริเวณข้างๆบ้านลุงสวิทย์ คงจะขึ้นเขาไม่ทันแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวฝนก็มา ปลูกตะไคร้ด้วย ตะไคร้ยาวไปถึงนู่น นี่ในสวนปาล์ม ปาล์มก็3 ปี 3 ปีก็ออกลูกแล้วครับ ปาล์ม อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับนี่สวนปาล์มสวนนี้ นู่นปลูกตะไคร้ยาวไปถึงนู่นเลย ปาล์มก็สุกแล้วนะครับนี่ ปาล์มสุก แต่อย่างนี้ยังขายไม่ได้นะครับต้องให้สุก แดงจริงๆ นี่ก็ข่า ขาว หน้าฝนนี่จะ เขียวแบบนี้ท่านผู้ชม แต่หน้าแล้งนี่ก็แดงหน่อย หญ้าก็ยาวช้านะครับ เดินแถวนี้มีแต่สวนนะท่านผู้ชม เพราะว่าลุงสวิทย์จะปลูกปาล์มปลูกอะไรไว้เยอะแยะ ตามช่วงระหว่างที่พื้นที่ว่างก็ปลูกข่าปลูก ตะไคร้ลงไป นี่ สวนปาล์มใหญ่ขนาดนี้ก็ร่มดีนะครับ ร่มรื่น แล้วก็เรื่องหญ้าก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับเพราะว่า จะปกคลุม ทั้งหมด อันนี้ก็ของลุงสวิทย์นะครับ แต่ว่าลูกไม่ค่อยเป็นเลย เดี๋ยวต้องอัดปุ๋ยสักหน่อย ประมาณนี้ ลุงสวิทย์ก็ พอไม่ได้ทำงานก็ทำสวนนะครับทำสวนปาล์มบ้างสวนยางบ้างสวนยางก็โค่นทิ้งหมดแล้ว ปลูกอย่างอื่นแล้ว ตรงนู้นก็เป็นกอไผ่ครับท่านผู้ชมลุงสวิทย์ปลูกไว้ทั้งนั้น แต่ว่าให้ลูกดูแลตรงนี้ ก็จะเห็น ไม้ไผ่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนปาล์มนะครับสวนปาล์ม ปลูกอายุประมาณ1 ปี ประมาณนี้ สวนปาล์มประมาณ1 ปีนะครับ ไอ้ต้นขาวๆนั่นเป็นไม้เทียมนะครับไม้เทียม ลุงสวิทย์ขายไป20 กว่าต้นแล้ว ต้นใหญ่ๆ นี่ลุงสวิทย์มาปลูกทิ้งไว้นี่กล้วยน้ำว้า เอาไว้กินนะครับ เหลือก็ขาย ลุงสวิทย์ปลูกไว้กล้วย กล้วยกล้วยกล้วย ตรงนี้ภรรยามาปลูกแตงไว้ เมื่อเช้านี้มาเก็บไปหมดแล้ว แตงกวา แตงเบา บวบก็เก็บไปแล้วเมื่อเช้า อันนี้ไว้กินไว้แกง นี่กำลังอ่อนๆอยู่ ลูก ใหญ่เร็วนะครับเดี๋ยวไม่นานก็ได้กินอีก บวบ ตรงนี้ฟักทอง อันนี้ข้าวโพด นี่ ข้าวโพด หรือว่าสปป.ลาวเขาเรียกอะไร เขาเรียกสาลี่ สาลี่บอ แต่บ้านเราก็เรียกข้าวโพด ข้าวโพดมีหลายข้าวโพดนะมีข้าวโพดม้า ข้าวโพดแป้งข้าวโพดม้าข้าวโพดแป้งน่าจะอันเดียวกันนะครับท่านผู้ชม <laughs> ข้าวโพดข้าวเหนียว ประมาณนี้ นี่ลุงสะวิสก็ปลูกไว้เยอะแยะมากมายนะครับเห็นดอก ก็เริ่มไม่นานก็ได้รับประทานแล้ว อันนี้ใช้ช่องว่างนะครับกว่าปาล์มจะใหญ่โตก็ได้กินปลูกได้หลายชุด นี่ก็ปลูกอะไรล่ะขมิ้น ขมิ้นขมิ้นขมิ้นงามดีนะครับนี่ ขมิ้น แมงลัก ผักกาดนกเขา ผักกาดนกเขา ก็ประมาณนี้ครับ ผักกาดนกเขา ฟักทอง บักอึ <laughs> อันนี้รอย แฟนลุงสะวิส ปลูกไว้ ถั่วฝักยาว ที่เหลือนี่ยังไม่ได้ปลูกนะครับ น่าจะปลูกข้าวโพดประมาณนี้ โอ้ฝนตกดี เลือกสวนไร่นาก็ถือว่าสดชื่นนะครับ ขณะนี้ใกล้เที่ยงแล้ว ตรงนี้ก็เคยอัปเดตไปครั้งหนึ่งนะครับไอ้ ตะไคร้ นี่ประจำครัวเรือนเลยนะครับ อันนี้ต้องใช้ต้องแกงต้องต้ม ใช้ทั้งหมดใช้ตะไคร้นะครับ ก็เป็น เครื่องครัว ที่ ขาดไม่ได้นะครับขาดไม่ได้เลย เดี๋ยวลุงสะวิสจะเดินไปหาร่มแล้วนะร้อน ตอนนี้ร้อนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปในสวนปาล์มก่อน นี่ครับสวนปาล์มนี่ก็สูงแล้ว สบายสบายนะครับน่านสุกแล้วนู่นเห็นเหลืองๆโอ้ยังนู่นนะ นู่นสุกแล้ว ช่วงนี้โล6 บาท5 บาท6 บาทประมาณนั้น ก็ประมาณนี้ ครับท่านผู้ชม เดินไปรอบนู้นบริเวณหลังบ้านของลุงสะวิสนะครับก็พาเดินเล่นพา พี่น้องเพื่อนๆเดินเล่นหลังบ้านนะครับแต่ก็ไม่มีอะไรหรอกมีแต่สวนปาล์มนะมีแต่สวนปาล์มแล้วก็พืชผักผลไม้ที่ลุงสะวิสปลูกไว้ ประเภท สวนครัวเป็นตะไคร้เป็นขิงข่าอะไรประมาณนี้ไอ้ก็ ปลูกไว้เยอะแยะนะครับเอาไว้กินไม่ต้องเราไม่ต้องซื้อก็ประหยัดแล้วก็บวกกับเป็นสว สูงวัยนะครับไม่ใช่สว ที่ท่านเข้าใจกันนะครับ <laughs> ไม่เอาไม่พูด ครับขอบคุณ ที่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามให้ลุงสะวิสห์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ภรรยาโทรมาแล้วบอกว่าเดี๋ยวให้ขนสัมภาระ ทุเรียนที่เสียแล้วนี่เอาไปกวนกวนกวน คือเสียไม่เอานะครับเอาแต่อันที่ดีคือเราขายเป็นลูกไม่ได้เราก็ไปงัดออกแล้วก็ พาไปกวนกวนให้ผ่านความร้อนเสร็จแล้วก็เอาไปขายนะครับโลละ300 400นะครับก็เขาคนที่จะมากวน มาคอยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นให้ลุงนี่ไปขนสัมภาระไปที่ขนำเรียนครับ เมื่อถูกใช้แล้วต้องรีบไปนะครับเพราะเป็นคนใช้ผม <laughs> ภรรยาเป็นคนใช้ผม สำหรับวันนี้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย